ครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกท่านนะผมอ่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยผมโอเคนะผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการอัปโหลดคลิปของเราในลงในบนสตอรี่อ่ะยังไงนะผมให้เกิน ยี่สิบ วินาทีขึ้นไปนะผมจะเป็น หนึ่ง นาทีก็ได้เลยนะ มันก็อยู่ที่เรานะผมว่าเราจะเอาช่วงไหนลงอย่างนี้นะผมแล้วก็จะมาแก้ไขวิธีการแบบว่ายังไง เมื่อเราลงในสตอรี่แล้วมันจะมีขู่ขาขู่ขาอะไรของมันแบบนี้อยู่นะผมนะเพื่อนก็ดูไม่เข้าใจเราก็ดูไม่เข้าใจแบบนี้ผมโอเคจะเป็นยังไงกันบ้างนะผมเดี๋ยวถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว intro มา ครับผมก็วิธีนี้แก้ได้ง่ายๆนะผมโดยอันดับแรกนะผมให้เราไปที่อ่า Messenger ของเรานะ ในเฟซเนี่ยการลงสตอรี่นะผมเราไม่ควรลงจากเฟซนะผมอ่าให้เรามาที่ Messenger ของเราได้เลยนะผมอ่าให้เราไปที่ Messenger ของเราได้เลยนะผมโอเค จากนั้นนะผมอ่าบางคนลงสตอรี่แบบเนี้ยมันจะคลิกที่นี่ไงเนาะเออเนาะเราไม่ต้องมาคลิกในจุดนี้นะผมอ่า ให้เราเข้าแชทใครก็ได้เลยอ่าให้เราเข้าแชทได้เลยนะอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวผมจะเข้าแชทของอ่า คนแรกเลยนะอ่าแบบเนี้ย โอเคนะผมจากนั้นนะผมให้เราคลิกส่งข้อความอ่ะเออนะ แล้วก็ ให้เราเลือกวิดีโออ่ะเลือกวิดีโอที่เราอยากจะไอเนี่ยเออนะอยากจะอะไรนะ อย่างเช่นอ่ะคลิปนี้อ่ะยี่สิบเก้าวินาทีนะอันนี้ยี่สิบเก้าวินาทีนะผมแล้วเราไม่ต้องกดส่งนะผมให้เรามาที่คำว่าแก้ไขนะผมอ่าให้เรามา คลิกคำว่าแก้ไขนะผมอ่าจากนั้นผม แก้ไขแล้วใช่ไหม จากนั้นครับผมนี่ไงเราก็สามารถขีดเขียนอะไรต่างๆนานาได้นะนี่ไงสามารถขีดเขียนอะไรต่างๆนานาได้นะผมโอเคนะ เสียงอะไรต่างๆเราก็ปรับได้นะผมอ่าจากนั้นครับผมในจุดเนี้ยมันจะมีคำว่าสตอรี่ของคุณนะผมให้เราคลิกในจุดนี้ได้เลยนะ แล้วมันก็จะเลยยี่สิบวินาทีตามคลิปของเราได้เลยนะอ่ะในจุดนี้เดี๋ยวผมจะลงซะอ่ะยี่สิบเก้าวิเนี่ยแหละเพราะว่าห้านาทีมันก็เกินมันนานเกินเนาะอ่ะ แก้ไขครับผมสตอรี่ของคุณครับผมนี่ไงมันก็จะมีคำว่าเพิ่มลงในสตอรี่ของคุณหรือไม่นะผมดูอ่าดูได้บน Messenger และ Facebook เป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะผมในจุดนี้เราสามารถเพิ่มได้เลยนะผมอ่าเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มให้ดูนะฮะ โอเคเพิ่มลงในสตอรี่ของคุณแล้วแบบนี้ผมอ่า โอเคโอเคคือผมยังไม่ได้ทำคลิปนี้นะ <laughs> อ่ะมา เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะผมว่ามันเออมันจะจบไหมหนึ่งแบบนี้นะผม รอแป๊บนึงนะฮะ ตอนนี้กำลังอัปโหลดอยู่นะครับผม ครับผมคิดว่าตอนนี้น่าจะอัปโหลดเสร็จแล้วอ่ะยังหมุนติ้วๆอยู่เลยแต่ยังอัปโหลดไม่เสร็จแต่เราก็สามารถดูได้เออเสร็จแล้วนี่เสร็จแล้วโอเคมา นี่ครับผมอ่านี่ไง นี่ไง อันนี้คือเกินเลยนะ อันนี้คือทั้งหมดเลยนะผมอ่าเพื่อนๆลองไปลองใช้ดูนะผมอันนี้คลิปที่ผมจะมาส่องลูกบิดสองคูณสองนะผมโอเคนะ ใครที่สนใจต่อลูกบิดก็คลิกไปที่ตัวไอด้านบนที่ขึ้นมาด้านบนนี้ได้เลยนะผมผมได้ทำคลิปสองไว้แล้วนะผมโอเค นี่ไงสั้นๆนะผมในแต่ในจุดนี้เดี๋ยวผมขอลบก่อนนะเพราะคลิปนี้ผมยังไม่ได้ทำนะผมโอเคประมาณนี้ผมคลิปนี้ท้ายที่สุดนี้ผมก็หากใครมีอะไรสงสัยไม่เข้าใจตรงไหนนะผมก็สามารถคอมเมนต์สอบถามใต้วิดีโอคลิปด้านล่างนี้ไว้ได้เลยนะผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ